หากท่านใดมีปัญหาโดนผีหลอกมาเรียกหาผมได้กระสือกระหังตานีหรือผีเซ็กซี่ผมก็ปราบไหว
ถ้ามีผีมาก่อกวนกดเบอร์ผมด่วนแล้วไม่ต้องโทรจิตสายสิญจน์เข้าสระน้ำมนต์พร้อมกำลังพลไม่คิดตังค์สักนิดเดี๋ยวก็หลอกเฮ้ยเดี๋ยวก็หลบเฮ้ยเดี๋ยวก็โผล่เฮ้ยเดี๋ยวก็โผล่ให้เจออย่างนี้ถ้าหัวใจวายเดี๋ยวจะกลายเป็นผี
มาหลอกมาล้อนมาแกล้งให้ปวดใจ
ฤทธิ์มากนักใช่ไหมมาให้ผมจับแสดีๆ Yeah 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 One two three
ทำดีเฮ้เฮ้เฮ้ทำดีด้วยโยโย โยโยเฮ้ ทำดีผีไม่ต้องกลัวแต่ถ้าทำชั่วระวังตัวไว้เถอะหักคอหักแขนหักขาโบราณเขาว่าโดนกันมาตั้งเยอะ
ผีเลวก็มีมากมายแต่ถ้าคนชั่วร้ายนี่ก็มีบานเบอร์
เฮ้ย
ผีดีนะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้าพวกคนชั่วน่ากลัวก็ตั้งเยอะเดี๋ยวก็หลอกให้เดี๋ยวก็หลบให้เดี๋ยวก็โผล่ให้เดี๋ยวก็ปลุกให้เจออย่างนี้ถ้าหัวใจวายเดี๋ยวจะกลายเป็นผี
มาหลอกมาล้อนมาแกล้งให้ตกใจ
ฤทธิ์มากนักใช่ไหมมาให้ผมจับแสดีๆ Yeah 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 อ่ะ one two three อยู่กับผมมันไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวทั้งน้ำมองเอาไว้ในใจที่รัวรัวถ้าเห็นผมวิ่งหนีนะไม่ต้องกลัวถ้าวิ่งตามผมเธอก็รอดชัวร์
เฮ้เฮ้
เฮ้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 
หากท่านใดมีปัญหาโดนผีหลอกมาเรียกหาผมได้กระสือกระหังตานีหรือผีเซ็กซี่ผมก็ปราบไหว
ถ้ามีผีมาก่อกวนกดเบอร์ผมด่วนนะไม่ต้องโทรละจิต
ได้
สายสิญจน์เข้าสารน้ำมนต์พร้อมกำลังพลไม่คิดตังค์สักนิดเดี๋ยวก็หลอกให้เดี๋ยวก็หลบให้เดี๋ยวก็โผล่ให้เดี๋ยวก็โผล่ให้เจออย่างนี้ถ้าหัวใจวายเดี๋ยวจะกลายเป็นผี
มาหลอกมาล้อนมาแกล้งให้ตกใจ
ฤทธิ์มากนักใช่ไหมมาให้ผมจับแสดีๆ ฮิฮิฮิ one two three
ทำดีผีไม่ต้องกลัวแต่ถ้าทำชั่วระวังตัวไว้เถอะหักคอหักแขนหักขาโบราณเขาว่าโดนกันมาตั้งเยอะ
ผีเลวก็มีมากมายแต่ถ้าคนชั่วร้ายนะก็มีบานเบอะ ผีดีนะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้าพวกคนชั่วน่ากลัวกว่าตั้งเยอะเดี๋ยวก็หลอกเดี๋ยวก็หลบเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็ปลุกเจออย่างนี้ถ้าหัวใจวายเดี๋ยวจะกลายเป็นผี
มาหลอกมาล้อนมาแกล้งให้ตกใจ
ฤทธิ์มากนักใช่ไหมไม่ผมจับแสดี ฮิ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 
สวัสดีครับตั้มครับสวัสดีครับซีดีครับสวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ โอ้
สวัสดี
ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห โยกย้ายกันแบบว่า
นี่คือกุ๊กกุ๊กกูนะฮะเพลงประกอบซีรีส์เรื่องใหม่มือปราบกุ๊กกุ๊กกูทาง
ครับผม
ซิทคอม
ช่องวัน
ใช่ครับ
นะคะมือปราบ
ครับ
ใช่ครับผม
นะคะต้องบอกว่าขอต้อนรับซีดีขวัญใจเด็กแนวนะคะแล้ว
ใช่
ฮะ
ครับ
ก็ตั้มวรานักร้องที่แพงที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อ๋อหมายถึงค่าตัวเหรอครับ
หมายถึงหน้า
หมายถึงค่าทำหน้าที่ผ่านมาทั้งหมดแพงที่สุด
พี่รอให้ตั้มพูดเอง
เหมือนผมส่งมีดให้พี่อาร์ตแทงมา
เฮ้ยจะบอกว่ามันมากสนุกมากแล้วคุณผู้ชมคะนี่ถือว่าเป็นเกียรติกับรายการวันบันเทิงมากเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตั้มวราวุธคุณทราบไหมว่าเวลาร้องเพลงประกอบละครเนี่ยมันต้องมีการมาโปรโมทด้วย
ฮะ ครับ อืม เออ
ผมเพิ่งทราบ
เนี่ย
ผมก็เหมือนกันครับผม
แล้วก็คือทุกคนอ่ะเวลาฟังใช่ไหมก็ว่า
อ้าว
ฮะ
สนุกแล้วสองคนนี้มาลองคุณมีท่าเต้นด้วยเหรอคือเขามีการออกแบบดีไซน์แบบ
ฮะ
choreographer เขาให้เต้นอะไร
เออ
อย่าเรียกว่าท่าเต้นเลยครับ
เรียกว่า
เรียกว่าอะไรฮะ
เรียกว่ามันเป็นสัญชาตญาณของพวกเราที่ได้ฟังเพลงนี้ขึ้นมาแล้วมันออกมายังไงมันก็ออกมาอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่มันเป็น feeling
ฮะ
มันเป็น feeling
มันเป็นอะไรนะเจ๊ตั้ม
feeling
โอเค
feeling ที่คล้ายๆฟิลเลอร์ที่ผมเพิ่งทำมา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่
แล้ว
ไม่ใช่
ล้อเล่น
อย่างไหนดีกว่ากันจ้า
ไม่ใช่
ฮะผมว่าน่าจะฟิลเลอร์มันทำให้หน้าเราแน่นกว่า
ระหว่าง feeling กับ
แล้วไปกี่เข็มแล้วเราอ่ะ
ยังไม่เคยโดนบ้าเหรอล้อเล่น
เอ้ย กลับเข้าสู่เรื่องเพลงดีกว่าไหมฮะ
ครับผม
เอาเพลงนี้เป็นมายังไงฮะทำไมถึงมาลงตัวที่ตั้มกับซีดีครับ
หน้าใกล้เคียงผีที่สุด
โอ้
ผมดูทั้งคู่
ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรซีดีออกจะหล่อนะ
ไม่ใช่
มัน
เออพี่อย่า
พี่อาร์ตยังไงแล้วผมล่ะ
เอาผมไปลงกับพี่ดิล้อเล่นล้อเล่น
เอาเดิมมันมาจากความสนุกเพลงนี้มันเป็นเพลงสนุกสนานเป็นเพลงแบบว่าอารมณ์โป๊ะชึ่งที่แบบว่าหนีผีอารมณ์แบบว่า
อ่า ฮะ เออ
อารมณ์แบบ หมอผีไปปราบผี
เออ
อ่า
มันก็จะได้ความสนุกจากพวกเราความเกรียนความบ้าบอคอแตกจากพวกเราเนี่ยมาถ่ายทอดอารมณ์เพลง
เออ
แบ่งท่อนร้องกันยังไงคะ
นี้
ก็คือแบ่งท่อนร้องนี่เห็นตามความสมควร
ครับ
ฮะ
แล้วก็แบบมันจะมี
มันมีอะไรที่สมควรสำหรับเราสองคนบ้าง
แบบท่อนล้อกันเดี๋ยวก็หลบเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็ผุบอะไรเงี้ยผีดีก็มีมากมายแต่ถ้าคนชั่วร้ายนี่ก็มีบานเบิก
อ่า ฮะ อ๋อนี่คือตาม character
ใช่ครับ
ใช่
คนชั่วร้าย
อ๋อ
ใช่หน้าตาให้แล้วไงอย่างหนึ่งแล้ว
ครับผม
วลา
ที่แน่
เอาให้เต็มที่ไปซีดี วันหลังไม่ต้องเรียกว่าพี่แล้วอย่างเงี้ย
อย่าทำว่าเราแบบนั้น
ๆล้อเล่นรัก
เอาจริงๆเนี่ยมันเป็นความเหมาะสมของด้วยเนื้อเสียงด้วย
อ่า
ค่ะ
ด้วยตรงคำร้องว่าตอนไหนอย่างผมตอนแรกมันจะมีคอนเซ็ปต์ที่โปรดิวเซอร์เขาจะบอกเลยว่า
ฮะ ฮะ
ตั้มเวลาร้องเปิดมาพี่อยากแบบอารมณ์เหมือนรถขายน้ำปลาหากท่านใดมีปัญหาโดนผีหลอกมาเรียกหาผมได้
อ๋อ
อ๋
เหมือนโทร
ดูสิ
อ
โข่งเลยใช่ไหม
เหมือนโทรโข่งที่ประกาศบอกว่า
ใช่เหมือนหมอผี
ฮะ
เฮ้ยผมเป็นหมอผีนะ
อ่
อ่า
ผมมาประกาศว่าใครที่เจอผีหลอกมาปรึกษาผม
เออ
ผมช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่
ก็เหมือนเป่าประกาศเป่าร้องเหมือนโฆษณาอะไรแบบนั้นก็ตามนะคะแล้วก็มีท่อนแรปที่แบบ
อะไรแบบนี้ ถูกต้องใช่
อ่า
เร็วมากๆอ่ะที่ซีดี
ใช่ครับ
ร้องว่าอะไรช่วยร้องช่วยพูดให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
อยู่กับผมนะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว
อ่า
ท่องนะโมเอาไว้ในใจให้รัวๆถ้าเห็นผมวิ่งหนีเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าวิ่งตามผมทันก็รอดชัวร์
อ่า เออ
แล้วถ้าร้องให้เร็วๆ
อยู่กับผมนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวท่องนะโมเอาไว้ในใจให้รัวๆถ้าเห็นผมวิ่งหนีนะไม่ต้องกลัวถ้าวิ่งตามผมทันก็รอดชัวร์
ฮะ นี่คือท่อนแรปแล้วก็ท่อนที่เหมือนโทรโข่งเนี่ยตอนอัดเพลงเป็นไงฮะอัดยากไหมกี่เทคหลายรอบไหมฮะ
ครับ ต้องบอกเลยว่าเราใช้เวลากันไม่นานแต่ว่า เพลงนี้เนี่ยเราได้รับมอบหมายกระทันหันด้วยเหมือนกันว่าแบบ
กระทันหันมาก
อ๋อ
เฮ้ยเราต้องร้องเพลงนี้แล้ว
ใช่
ฮะ
ได้รับเพลงมาแบบว่าวันหนึ่งสองวัน
ฮะ
แล้วก็ไปอัดเลยแล้วเราไม่มีเวลาฟังแล้ว
เออ
เรานอนกันน้อยมาก
อืม
อ่า
ครับ
จะมาอัดอะไรเงี้ยเราก็บอกโปรดิวเซอร์เลยพี่
ฮะ ค่ะ
อืม
ผมบอกตรงๆผมทำการบ้านน้อยมาก
อ่าฮะ
อ่า
พี่อยากให้ผมร้องแบบไหน
จัดมาเลย
พี่บอกผมมาเลยพี่บีฟมา
อ่า
ใช่
เลย
อ๋อ
อย่างผมนี่จะได้มากกว่าพี่ตั้มนิดนึงเพราะว่าพี่ตั้มเขาค่อนข้างติดภารกิจเยอะ
อ่า
เขางานเยอะเขา
เขา
งานยุ่งเขา
ฮอตช่วงนี้ไง
ใช่เขาแบบ
ฮอตฮอต
จับแล้วแบบร้อนเลยเนี่ยฮอตเนอะ
โอ้โหมันสะดุ้งเลย
เขาฟังวันก่อนอัดวันเดียวนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไปอัดเลยต้องบอกว่ายอมรับต้อง
อ่า
แต่พอด้วยพี่โปรดิวเซอร์เขาก็รู้ทางเราว่าเรา
ไวมาก
อ่า
ควรจะไปแบบไหนมันเลยทำให้การทำงานแล้วเวลามันค่อน
อ่า
ไว
ข้างเร็วอย่างสองคนเนี่ยคนละประมาณไม่ถึงชั่วโมง
ค่ะ
ไม่ถึง
อ่
โอ
ชั่วโมง
ครับผม
้รวดเร็วมากก็
า
ในการอัด
แล้วตอนร้องกันในห้องอัดคุณเต้นกันด้วยไหม
ออกมาเป็นเพลงนี้
เต้นครับ
เต้นแต่ว่าคนละท่ากับตะกี้ใช่ไหม
ต้องเต้นไปด้วย
คนละท่ากับเมื่อกี้มันต้องโยกเพราะว่างั้น feel ไม่ได้
โอ้ถ้าเต้นอย่างเมื่อกี้อย่าร้องเลยฮะ ถ้าเต้นอย่างเมื่อกี้อย่าร้องเลย
เสียงที่ออกมาอาจจะ อย่างนี้ได้
มีแต่เสียงหอบก็ได้
คือถ้าเราเต้นแบบเมื่อกี้เนี่ยไมค์มันตามหน้าเราไปได้แต่เนี้ยไมค์มันล็อกไง มันไม่ได้
เอาไปแต่ตัวได้ไหมฮะ
ผีแล้วก็มีมั้ง
แต่มันไม่ถนัดนะผม
แต่เหมาะแต่เป็นเพลงที่เหมาะโชว์มากเพลงหนึ่งเลยนะ
มันไม่ได้ครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่า
เออ
ครับสนุกสนุก
สนุกสนานมากแล้วสำหรับมือปราบกุ๊กกูทั้งสองคนเป็นยังไงได้มีโอกาส
ครับ
อืม
ติดตาม
ดีตามผมชอบดูนะผมรู้สึกว่ามันเป็นซิทคอมที่มันแฝงแง่คิดด้วยเพราะ
ครับ อืม
อ่า
ว่าปกติเราดูซิทคอม
ฮะ
คนก็จะคิดว่ามันได้แต่ความสนุกความฮาหรือเปล่าแต่เรื่องนี้เนี่ยมันสอดแทรกคุณธรรมเข้าไปแล้วเรา
อ่า
อ่า
ดูแล้วเราชอบพี่ตุมตาม
ครับ
เราเห็นปกติเป็นแต่พระเอกหล่อๆนุ่มๆตลอด
นุ่มๆหล่อๆ
ดราม่าตบจูบหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วตัวจริงของนางเป็นคนตลกแล้วก็พยายามมีมุกมาตลอดถึงจะแป๊กบ้างอะไรบ้าง
ไม่ค่อยขำ
นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนใหม่ของคุณตุมตามเขา ในการที่เขาจะไปเรียนกับพี่จิ้มพี่แจ็คนะผมแล้วเราดูแล้วพี่ตุมตามเขาก็สามารถมาทางนี้ได้
อ่าอ่าฮะ
อ่า
แล้วก็ดูแล้วพี่แจ็คเขาก็ฮา
อ่า
แล้วต้องบอกเลยนะว่าทั้งสามคนเนี้ยเวลาอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันมากๆสามคนที่เป็นหมอผีไง
ฮะ อ๋อ
อืม
แล้วผมว่าเขาสอดแง่คิดไปได้ด้วยในกับแบบ
ครับ
ค่ะสอดแทรกแง่คิด
หลักธรรม
สอดเฉยๆดูแบบ
สอดแทรก แง่คิด
อ่า
หลักธรรมอะไรเงี้ยมันแบบอยู่ในตัวที่แบบเอ้ยมันได้ฮาด้วยแล้วมันก็ยังได้แบบธรรมะด้วย
ฮะ ครับ
อ่า
นี่
ฮะ
พี่ว่าซิทคอมเรื่องนี้ character คล้ายๆตั้มคือไม่ได้แบบเฉพาะตลกสนุกหรือไร้สาระไปวันๆ
หมายถึงผีเหรอฮะ
คือ
แต่ว่ามีคุณธรรมอยู่ในใจด้วย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคสุดยอดมากสุดยอดมากพี่ชายผมเป็นคนดีมาก
เกือบ เราเกือบแล้ว
พี่ออฟ
ฮะอย่าพูดอย่างนี้นะ
เอาผมตายเลยทีเนี้ย
ค่ะ
รักนะฮะให้ตั้มกับซีดีพูดถึงผลงานตอนนี้หน่อยนะฮะว่าคุณผู้ชมจะได้ชมอะไรจากเราสองคนฮะ
อ่ะ
ครับผมนอกจากเพลงกุ๊กกูแล้วนะครับเราก็
ครับ
ยังมีรายการ
ครับ
4โพธิ์ดำ
ค่ะ
ทุกคืนวันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันแห่งนี้แล้วก็มีรายการแซบวัน
ฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปเจอกันได้ทุกวัน
ค่ะ
ครับผม
ซีดีละคะ
ครับผมสำหรับผมนะครับละครเรื่องแรกก็จะออนแล้วจากรักวิวาลวง
ครับ
ครับผม
ว้าว
นะครับผมวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ทางช่องวันแน่นอน
ครับผมส่วน
ค่ะ
นี่
ผมละครเรื่องสุดท้ายในชีวิตก็
เรื่องไหนจ๊ะ
บัตรเพื่อกเหรอ
ยัง ไม่มียังไม่มีอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นาน
ยาว
อาจจะมีอีก
มาแล้ว อ๋อยังมีอีก
อีกยาวยัง
แต่นี่
ใช่ไหม
อีกยาวอีกยาวใช่
มีเรื่องแรกไงเราเลยอวดรุ่นสุดท้ายไปแล้วกัน
ยังเราต้องอยู่ด้วยกันอีกยาว
วันนี้ขอบคุณทั้งตั้มและซีดีนะครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สิรหัสดาวน์โหลดล่ะ
ครับ
รหัสดาวน์โหลดเพลงนี้
อ๋อ รหัสดาวน์โหลดนะฮะ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมีขึ้นไหมมีขึ้นแล้ว
นี่ฮะขึ้นแล้วนะ
มีเกิน
โอเคจัดไปเลยตามนี้
ดอกจัน 1230005ดาวน์โหลดกันเข้ามาเยอะๆครับผมครับผม
เจ้าตัวรู้หรือยัง
ยังไม่รู้ ไม่ได้ผ่านการบีบมาเหมือนกัน
0055นะฮะดอกจัน1230055แล้วกดโทรออก
ค่ะ และ
ครับ
นะครับ
ที่สำคัญนะคะซิทคอมมือปราบกุ๊กกูนะคะติดตามได้ทุกคืนวันเสาร์ทุ่ม 20
ครับ
ครับผม
นะคะวันนี้ขอขอบคุณมากเลยทั้งตั้มและซีดีนะคะขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ะ
วันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะครับพบกันใหม่เวลาเที่ยง
รับ
45 นาทีทางช่องวันวันนี้4คนเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
กุ๊กกูกู
สวัสดีครับ
อย่างนี้เธอหัวใจวายจะกลายเป็นผี มาหลอกมาล้อนมาแกล้งให้ตกใจ ฤทธิ์มากนักใช่ไหมมาให้ผมจับสักที ทำดีผีไม่ต้องกลัวแต่ถ้าทำชั่วระวังตัวไว้เถอะหักคอหักแขนหักขาโบราณเขาว่าโดนกันนะ